ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ทำไมผู้คนถึงยังเจ็บปวด เพราะรักไม่เป็น หรือเพราะรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ความรักคือสิ่งที่ใครหลายคนต้องการ อยากจะมีคู่รักเพื่อให้ได้ใช้เวลาร่วมกัน เพียงแต่ว่าในบางครั้งเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน มันก็ไม่ได้ดีเสมอไป อ้างอิงจากตัวเราเองที่ก็เคยมีความรักมาเหมือนกัน ก็คือเห็นได้ชัดว่ามันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดี ซึ่งบางอย่างก็เป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่กับปัญหาบางอย่างจริงๆก็ไม่ควรปล่อยเอาไว้นาน เพราะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เข้าขั้นเป็น Toxic Relationship ไปเลยก็ได้ ในบางครั้งตัวเราที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็คงจะมองไม่ออกหรอก เพราะว่าความรักมันก็มีส่วนที่ทำให้หวานชื่นจนทำให้เราไม่อยากจะเสียมันไป แต่พฤติกรรมบางอย่างของคู่รักหรือว่าตัวเราเองอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายคล้ายกับธงสีแดงที่กำลังจะเตือนเราว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คงไม่ work แล้ว ยกตัวอย่างคนรักที่ชอบควบคุม ไม่ว่าจะควบคุมการแต่งตัว การกระทำ หรือแม้กระทั่งพยายามเข้ามาควบคุมการตัดสินใจ แล้วก็จะไม่พอใจเป็นอย่างมากถ้าเราไม่ทำตามที่เขาต้องการ แบบนี้ถือเป็นสัญญาณอันตรายเล็กๆหนึ่งอย่าง คนขี้หึง จริงๆอาการหึงหวงอาจจะเป็นสิ่งที่ดูน่ารักแล้วก็เป็นสีสันให้กับชีวิตคู่ เพียงแต่ถ้ามันมากเกินไปจนกลายเป็นความไม่เชื่อใจ ความหวาดระแวง หรือถึงขั้นพยายามหาหลักฐานว่าเรามีคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง แบบนั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีแย่ลงได้ โกหกและไม่ซื่อสัตย์ การโกหกเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอน ยิ่งในความสัมพันธ์แบบแฟน หรือคนรักแล้ว พฤติกรรมนี้ถือว่าเป็นธงแดงอีกหนึ่งอัน เพราะมันจะนำมาซึ่งความไม่ไว้วางใจ และความหวาดระแวง จนบางครั้งก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเราไปเลย ชอบวิจารณ์และทำให้คู่รักเสียความมั่นใจ หากเป็นความสัมพันธ์ดีๆ ระหว่างกัน อีกฝ่ายก็คงจะอยากให้คนรักของตัวเองมีความสุข ฉะนั้นการวิจารณ์กันด้วยคำพูดแรงๆ หรือดูถูกคนรักก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น พฤติกรรมแก๊สไลซิ่งหรือการพูดปั่นหัวให้ตัวเราเป็นฝ่ายที่จะต้องรู้สึกผิด ทั้งๆที่บางทีต้นตอปัญหาอาจจะมาจากตัวเขาหรือเธอ อย่างการบอกว่าที่เขานอกใจเราเพราะว่าเราเองที่ไม่มีเวลา หรือโทษว่าเราหวาดระแวงเขามากเกินไปที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป แบบนี้ก็ถือว่าเป็นธงแดงอีกหนึ่งอย่างคนรอบข้าง
การไม่ให้เกียรติ
ถึงแม้ว่าความรักจะเป็นเรื่องของคนสองคน แต่การให้เกียรติคนรอบตัวกันและกัน นั้นหมายถึงการคิดถึงความรู้สึกของคู่รักตัวเอง และยอมรับสังคมซึ่งกันและกัน เพราะถ้าหากคนรักของเราพูดหรือทำอะไรไม่ดีกับคนรอบตัวเรา มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกลำบากใจและเป็นทุกข์ก็เป็นได้ ควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้ และมีแนวโน้มที่จะใช้กำลัง เช่น เวลาโกรธอาจจะมีการใช้คำพูดหยาบคายกับเรา ต่อยกำแพง ทำลายข้าวของ แบบนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมาก เพราะการที่เราใช้เวลากับคนรักของเรา เราก็คงอยากจะให้มันเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่รู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องมาหวาดระแวงว่าจะบาดเจ็บหรือไม่ และสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ การทำร้ายร่างกายหรือแม้แต่การทำร้ายจิตใจ ทั้งสองอย่างถือเป็นสัญญาณอันตรายมากในความสัมพันธ์ การทำร้ายร่างกายก็ถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และแน่นอนว่าการทำร้ายจิตใจก็ส่งผลเสียไม่แพ้กัน เพราะมันจะทำให้เราไม่มีความสุข หรือส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตไปเลยก็ได้ นี่จึงเป็นสัญญาณที่ไม่ควรมองข้ามเลยเด็ดขาด และถึงแม้ว่าเราจะเจอพฤติกรรมเหล่านี้ไป ในบางครั้งก็อาจจะยังไม่สามารถเลิกราหรือว่าถอยห่างจากมันได้ เพราะว่าเราอยากจะรักษาความสัมพันธ์นั้นเอาไว้ หรือเพราะเราก็คิดว่าถึงอย่างไรทุกความสัมพันธ์ก็คงไม่ราบรื่น 100% ฉะนั้นเราอาจจะอยากแก้ไขหรือลองหาวิธีรับมือกับสัญญาณเตือนพวกนี้ ต้องเริ่มต้นจากการไม่หลอกตัวเอง ยอมรับกับตัวเองว่าพฤติกรรมของคู่รักก็ทำให้เราไม่มีความสุขจริงๆ แล้วลองสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ว่ามันมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราเสียใจ ซึ่งถ้าหากคู่รักที่ไม่รู้ตัว หรือทำไปเพราะความเคยชิน เขาอาจจะปรับแก้ได้ หากยังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ มีขอบเขตที่ชัดเจน บอกคู่รักว่าสิ่งใดที่เรารับได้และรับไม่ได้เลย เพื่อป้องกันการล้ำเส้น และความรู้สึกอึดอัดใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรออกจากความสัมพันธ์ หากยังอยู่กับความสัมพันธ์ที่ทำให้เป็นทุกข์ มันอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเราเป็นอย่างมาก ทั้งไม่มีความมั่นใจ รู้สึกไม่มีคุณค่า เสียใจและเสียสุขภาพจิต แบบนี้เราก็ควรเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ถึงแม้ว่าเราจะยังรักอีกฝ่ายมากเพียงใด แต่คนที่สำคัญและควรได้รับความรักจากตัวเรามากที่สุด ก็คือตัวเราเอง เพราะทุกคนคู่ควรกับความรักดีๆเสมอ และเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอมันแน่นอน นั่นจึงทำให้ความรักยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ